ไหนวะ
ไม่อธิบายด้วยครับ
อธิบายไม่เป็นเดี๋ยว
มันก็เอานี่ออกดิเนี่ย
มันติดปีเนี่ย
อ้าวมันก็ได้ยินเสียงที่แกพูดเลย
เออ
ช่างมันดิ เป็นไรอะ
มึงก็เอาที่แต่ก็ไม่เปิดดูวะ
เอก
กูเห็นขยับอยู่เนี่ยมันไม่ดึงออกวะ นี่ขนาดกูเมาเนี่ย
เฮ้ยวังหักนะ
ใครเมา
เดี๋ยวเขาไปทำมั่งเขา
หากก็แหกอ่ะ
หนอนะเมา
เฮ้ย บอย เขาไหนวะ อ๋อ โอเค